สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแนนขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพามาชมเจ้าตัว DBL Sport คันข้างหลังของแนนนะคะตัวนี้เป็นสีขาวนะคะสำหรับตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้แต่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวแนนพาชมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะให้เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แรงม้า 170 แรงม้านะคะ แรงบิด 405 นิวตันค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็น FORD สีดำด้านแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ เป็นชุดของ Victor นั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟ Daylight Time หรือไฟวิ่งกลางวันตัวนี้นะคะ เป็นรูปแบบ C-Cam นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เลย ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็น LED แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นแสงสีขาวค่ะ ในส่วนของกันชนด้านล่างเป็นชุด Victor ค่ะดำด้านแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหน้ายังมีชุดครอบไฟหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ต่อไปนั้นพาชมในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นของชุด Raptor แบบนี้เลยค่ะดำด้านนะคะ มีขนาดใหญ่ จับคู่นะคะ ส่วนในส่วนของแม็กที่จับคู่กันมานะคะ จะได้เป็นแม็กก้าน Y สีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นแม็กของ A Vampire นะคะ จับคู่มากับยาง d c e n t i นะคะ ตัวนี้เป็นยาง AT นะคะ วิ่งได้ทั้งออฟโรดและออนโรดเลย ขนาดยางจะอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสีเทากาไฟตัดดำด้าน ไฟเลี้ยวเป็น LED ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ กระจกสามารถพับหักมาข้างหน้าแบบนี้ได้ด้วยนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนนั่นเองค่ะ ในส่วนของฟิล์มตัวนี้ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกัน 7 ปีเต็มเลย ลูกค้าสามารถเลือกเป็นเซนฟิล์มได้นะคะ ในส่วนของคิ้วกันสาดตัวนี้ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ ในส่วนของเบ้ามือจับตัวนี้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้จริงแล้วก็สวยงามด้วยนั่นเองค่ะ ป้องกันรอยนิ้วมือขีดข่วนจากเล็บมือของลูกค้านั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวนี้เป็นกุญแจ smart key แล้วนะคะ มีกุญแจอยู่ที่ตัวสามารถสอดมือเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกรถให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้ค่ะ เป็นการล็อกรถให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ บันไดเหยียบข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ สีดำด้านกันลื่นมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนของด้านหลังก็จะมีคิ้วซุ้มล้อแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เหยียบขึ้นกระบะแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านท้าย ตัวนี้เป็นไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบครึ่งนะคะ ก็คือ LED ครึ่งหนึ่ง LED ครึ่งหนึ่งแล้วก็หลอดไส้ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับตัวสปอร์ตมีชุดครอบไฟท้ายมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังยังมีอักษรอะคริลิกแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะ กล้องเป็นกล้องหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นในส่วนของ roller shutter นะคะ ตัวนี้เป็นของ Hammer นั่นเองค่ะ เป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ฝาท้ายยังเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ฝาท้ายผ่อนแรงมีน้ำหนักเบา คุณผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักของฝากระบะที่มีน้ำหนักหนักมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เบามากนะคะ แล้วก็สำหรับด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ค่ะ แนนพาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะคะ ตัวนี้ปรับได้ 4 ทิศทางมีน้ำหนักเบานะคะ ควบคุมได้ง่าย หน้าปัดเป็นหน้าปัดดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอ Sync 4A ตัวนี้นะคะ มีขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธไร้สาย มีช่องต่อ USB Type C มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ยกสูง 6 สปีดแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าเป็นในส่วนของเบรกมือนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกมือแบบ manual นะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะหนังภายในเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะคู่หน้านี่ปรับได้ 6 ทิศทางเลยนั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้ได้เป็นปุ่ม push start มาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ภายในก็เป็นประมาณนี้ค่ะ สีดำคุมโทนแบบนี้นะคะ ดูแลรักษาความสะอาดง่ายมากๆเลยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว DBL Sport ที่แนนได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับราคาจำหน่ายแนนทวนให้อีกทีนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรติดต่อแนนได้ที่เบอร์ 0829695777 นะคะ หรือสแกน add ไลน์ผ่านด้านบนนี้เดี๋ยวแนนขึ้น add ไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากชมรถสามารถ walk in มาชมได้ที่โชว์รูม Ford i m e กัลปพฤกษ์นะคะแนนประจำอยู่ที่สาขานี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ